มื่อวานเราเรียนเรื่องการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนานเนาะสูตรก็จะเป็น F U cos V ใช่ไหมแต่ว่าในข้อ สิบเจ็ดเอ่อมันจะเป็นการถามพื้นที่สามเหลี่ยม มันจะเป็นการถามพื้นพี่เขียนนี้นะ พื้นที่สามเหลี่ยม ทีนี้ถ้ามันเป็นการถามพื้นที่สามเหลี่ยมเนี่ย มันเกิดจากเอาสี่เอาพื้นที่สี่เหลี่ยมมาทำไมนะ มาแบ่งครึ่ง ถ้าเราเอาสี่เหลี่ยมมาแบ่งครึ่งอ่ะมันจะเป็นสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นพื้นที่สามเหลี่ยมเนี่ยเกิดจากพื้นที่สี่เหลี่ยม เอามาแบ่งครึ่งคือหารใครนะ หารสองก็คือการคูณหนึ่งส่วนสองเข้าไปหาไว้นะ ถ้าเอาสี่เหลี่ยมมาแบ่งก็จะได้รูปสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นพื้นที่สามเหลี่ยมหายังไงนะ เอาสี่เหลี่ยมมามาหารสองใช่ไหมเพราะว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมก็เป็น F U cos V แล้วก็มาหารสองนะพอเราแบ่งครึ่งก็จะเป็นสามเหลี่ยม ข้อสิบเจ็ดเนี่ยเราจดกันนะแล้วข้อสิบเจ็ดแล้วเริ่มนะเริ่มนะข้อสิบเจ็ดข้อสิบเจ็ดข้อสิบเจ็ดบอกว่ากำหนดรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี คือถ้าเราดูพิกัดมันเป็นสามมิติเนาะแต่ว่าเวลาวาดวาดสองพอเพราะว่าเดี๋ยวมันเยอะเกินเอ้ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันวาดยากเดี๋ยวมันวาดยากเราก็วาดสามเหลี่ยมปกติเนาะทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นการกำหนดจุด เอ บี ซี แล้วก็ใส่แบบปกติที่พี่ใส่ก็ได้ A พี่จะใส่ซ้ายสุดตรงนี้นะ พิกัดก็จะเป็นลบสองลบสี่แล้วก็ลบสี่ถัดไปก็เป็น B B ก็จะเป็นศูนย์แล้วก็ลบสองแล้วก็ศูนย์จริงๆพี่จะจริงๆถ้าเราไปทำจะใส่ยังไงก็ได้นะมีค่าเท่ากันคำตอบเท่ากันหมดแล้วก็ที่เหลือก็เป็นจุด C ก็เป็นศูนย์ ศูนย์แล้วก็สองแบบนี้ซึ่งเขาเป็นการถามว่ารูปสามเหลี่ยมเนี่ยมีพื้นที่กี่ตารางหน่วยทีนี้การที่จะหาพื้นที่สามเหลี่ยมในเรื่องเวกเตอร์เหมือนเราจะต้องสร้างเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v ที่เป็นฐานกับสูงมาก่อนถูกต้องไหมทีนี้ไอ้ตรงเวกเตอร์ u ก็ถ้ามองตามรูปเมื่อกี้มันจะอยู่แนวนอนตรงนี้เรียกว่าเวกเตอร์ u อันนี้ทันไหมนี่คือเวกเตอร์ u แล้วก็ในส่วนของเวกเตอร์ v ที่เป็นส่วนสูงก็จะลากจาก A ไป C อันนี้คือเวกเตอร์ v มันจะเป็นฐานกับสูงแต่ว่ายังตอบไม่ได้เนาะมันต้องมีหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงใช่ไหม ทีนี้ในส่วนของเวกเตอร์ u อ่ะมันลากจากใครไปใครนะ A ไป B อ่า A ไป B แสดงว่าเวกเตอร์ เอ บี เนี่ย ก็คือเวกเตอร์ u แล้วก็ในส่วนของเวกเตอร์ v มันก็ลากจาก A ไปไหนนะ A ไป C ก็จะได้เวกเตอร์ v เฮ้ย เขียนผิด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปสร้างเวกเตอร์ เอ บี มาก่อน แล้วก็ไปสร้างเวกเตอร์ เอ ซี มาก่อน แล้วก็เอามาทำอะไรกันนะ มา cross กัน คือเปลี่ยนมันเป็น u กับ v มา cross กันแล้วหาขนาดใช่ไหมงั้นเดี๋ยวพี่ไปสร้างเวกเตอร์ เอ บี มาก่อน เดี๋ยวขอค่อยๆเขียนนะ เวกเตอร์ เอ บี หายังไงนะ เออ ปลายลบตั้งต้น ปลายก็เป็นศูนย์ลบสองศูนย์แล้วก็เขียนเลขลงมา เราจะได้ศูนย์ ลบสองแล้วก็ศูนย์ แล้วก็ไปลบกับตั้งต้น ตั้งต้นก็เป็นลบสองลบสี่ลบสี่ตามนี้เลย เราก็เขียนไปเป็นลบสองลบสี่แล้วก็ลบสี่ เพราะฉะนั้นอันแรกอันบนสุดได้ใครนะ ได้สองแล้วก็ได้สองแล้วก็สี่ป่ะใช่ไหมมันก็จะไล่เป็น สอง ไอ เป็น สอง เจ แล้วก็ สี่ เค ทันไหมอันนี้ แล้วก็เวกเตอร์ที่ได้เป็นเวกเตอร์ เอ บี เนาะถ้าเทียบตามรูปก็คือเวกเตอร์ U พี่เขียนเก็บไว้นะ เพราะฉะนั้นเวกเตอร์ U ก็จะได้เป็น สอง สอง สี่ สอง ไอ สอง เจ แล้วก็ สี่ เค เลื่อนต่อนะเลื่อนต่อนะ ถัดไปต้องหาเวกเตอร์อะไรนะ เวกเตอร์ v ก็หาจากอะไร เอ ซี ก็คือปลายลบตั้งต้นเหมือนเดิม จดมาเอานี้ก่อน เอ้าจิ๋วแล้วนอกจากสี่คูณสี่มีอะไรอีก หรือว่าแนวเดียวเลย
แค่นี้เลย
อ้าวเราได้เอาชีตเมไอของที่โรงเรียนมาปะเมจิก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถัดไปเป็นเวกเตอร์ เอ ซี เอ ซี นี่คือเอาปลายลบตั้งต้นเนาะปลายก็คือจุด C ที่เป็นศูนย์ ศูนย์ สองเราก็เขียนเรียงลงมาเป็นศูนย์ ศูนย์ สองเราก็ลบกับตั้งต้น ตั้งต้นคือจุด A จุด A พี่ไม่ได้เล่นดูนะมันจะเป็นลบสองลบสี่แล้วก็ลบสี่ เป็นลบสองลบสี่แล้วก็ลบสี่ เอ่อมันจะได้สองเพราะว่าลบลบเป็นบวกไงมันจะได้สองได้สี่แล้วก็ได้หกป่ะเรียงแบบนี้เลยใช่ไหมเป็นสอง สี่แล้วก็หก แล้วเวกเตอร์ เอ ซี นี่เรามองเป็นเวกเตอร์อะไรนะ เวกเตอร์ v เนาะเวกเตอร์ v เพราะฉะนั้นเวกเตอร์ v เราก็จะได้สอง สี่แล้วก็หก สอง ไอ สี่ เจ แล้วก็ หก เค ก็ u ก็คือฐาน v ก็คือสูงเนาะแล้วก็เอามา cross กันตามสูตร งั้นพี่ไปหา u cos u cos v นี่หายังไงนะ เมื่อวานเมื่อวาน เออ เป็นแบบเด็ดหาแบบเด็ด เขียนก่อนนะ เป็น u cos v ก็มาถึงพี่ก็ต้องใส่ ijk ก่อน แล้วก็ตามด้วยเวกเตอร์ u เวกเตอร์ u ก็จะเป็น สอง สอง สี่ แล้วก็เวกเตอร์ v ก็จะเป็น สอง สี่ หก ก็เรียงตามนี้ ทีนี้ในเมื่อเราหา det มันก็ต้องมีการต่อสองหลักแรก ซึ่งหลักที่หนึ่งก็จะเป็น i สอง สอง หลักที่สองก็จะเป็น j แล้วก็สอง สี่ แล้วก็คูณลงคูณขึ้นเป็นการหา det เนาะ พี่คูณก่อนนะ ทีนี้ไอ้ตำแหน่งคูณลงอ่ะมันจะเป็นหก สองได้ สิบสอง i แล้วก็คูณลงอีกทีหนึ่งเราจะได้ แปด j ทันไหม ได้ไม่มีเครื่องหมายก็เป็นเครื่องหมายบวก แปด j แล้วก็คูณลงอีกทีหนึ่งมันจะได้บวก แปด k แต่ว่ามันจะต้องคูณขึ้นแต่คูณขึ้นนี่ต้องกลับเครื่องหมายเนาะ ทีนี้ตำแหน่งแรกมันจะได้ลบ สี่ เค ทันไหมเพราะว่าคูณมันจะได้บวกสี่ต้องกลับเครื่องหมายเป็นลบ สี่ เค แล้วก็คูณขึ้นอีกรอบหนึ่งมันจะเป็น สิบหก ไอ แต่กลับเครื่องหมายเป็นใครนะ ลบ สิบหก ไอ แล้วก็สุดท้ายมันจะได้ หก สอง สิบสอง คูณ j มันต้องกลับเครื่องหมายเป็นลบ สิบสอง j แล้วก็เป็นการเหมือนเอ่อพี่จะเรียกว่าบวกกันตามตำแหน่งเนาะ i กับ i j กับ j แล้วก็ k กับ k อย่างนี้ทันนะ เราก็บวกกันตามตำแหน่ง ขอเขียนก่อนนะ เพราะฉะนั้นไอ้ตรง u cross v นะ พี่บวกเลยนะ ตำแหน่งที่เป็น i มันจะมีลบ สิบหก i กับ สิบสอง i เนาะ บวกกันได้ลบเท่าไหร่นะ ลบ สี่ i แสดงว่าตำแหน่ง i ได้ลบสี่แล้วก็ตำแหน่ง j ก็เป็นลบ สิบสอง j กับบวก แปด j ก็ได้ลบ สี่ j เหมือนกัน อีกอันนึงเป็นตำแหน่ง k เป็นลบ สี่ เค กับ แปด เค มันจะได้บวก สี่ เค อันนี้คือ u cross v เนาะ ตรงนะตรงนะ แต่ว่าจากสูตรพื้นที่สามเหลี่ยม พี่เขียนอีกรอบนะ สูตรพื้นที่สามเหลี่ยม มันต้องเกิดจากหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงก็เป็น f u cross v พี่เรียกงี้เลยแล้วกันนะ แล้วก็มันยังไม่ยังยังไม่ได้เนาะ เพราะว่าเอ่อในสูตรเนี่ยมันต้องเอา u cross v อ่ะมาใส่ f ก็คือเป็นการหาขนาด งั้นเดี๋ยวเราต้องไปหาก้อนนี้มาก่อน แล้วก็อย่าลืมคูณใครเข้าไปนะ หนึ่งส่วนสองข้างหน้า เอาก้อนนี้มาใส่ f F u cos v ทีนี้เวลาใส่ f สูตรก็จะเป็น root เนาะ แล้วก็เออเอาแต่ละตัวกำลังสองแล้วบวกกัน เราก็จะได้ลบสี่กำลังสอง บวกลบสี่กำลังสอง แล้วก็บวกกับสี่กำลังสอง ซึ่งมันจะเป็น สิบหก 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 สามครั้ง อย่างนี้ เขียนมาก่อนนะ ถ้า เอาแบบแก้ง่ายๆนะ เอ่อ เดี๋ยว สิบหก สามอันมันเลขมันซ้ำกันเนาะ เราเราดึงตัวร่วมมา แต่ว่าเวลาดึงมามันยังต้องอยู่ในรูทนะ พี่ทำให้ดูก่อน อันนี้นะ เราดึง สิบหก มา ซึ่งแต่ละตัวมันเป็น สิบหก หมด เวลาโดนดึงมา มันจะเหลือ หนึ่ง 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 บวกกัน แล้วมันจะได้สาม ทันไหม เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยๆเขียนไล่ให้ดู อันนี้ทันไหม เพราะว่าเวลาแจกไปก็ได้ตัวเดิม เราก็จะได้ สิบหก คูณสาม พี่ว่าอันนี้ดีกว่า เพราะว่ามันแจกรูทอะ สิบหกอะมันจะได้สี่เลย ใช่ไหม เพราะว่า เอ่อ การคูณกันมันแจกรูทได้ เราก็แจกเข้ามาทั้งสองตัวก็เป็นรูทสิบหกคูณกับรูทสาม รูทสิบหกก็ได้สี่ มันก็เลยรวมกันเป็นสี่คูณรูทสาม อันนี้คือแอป u cos v นะ แล้วก็อย่าลืมไปหารสอง อ๋อ มันมีคำตอบนี้ด้วย ถ้าคำตอบนี้ต้องเป็นพื้นที่เลยนะ สี่เหลี่ยมป่ะ อ่า แต่ว่าสามเหลี่ยมต้องเป็นมีหนึ่งส่วนสองข้างหน้า อันนี้ทันนะทันนะ แล้วก็เอาหนึ่งส่วนสองคูณกับ f u cos v ซึ่ง f u cos v เป็นสี่คูณรูทสาม แล้วก็ ตัดเลขกันเนาะ เพราะฉะนั้นคำตอบนี่เหลือใครนะ เหลือสองคูณรูทสาม เรียกว่าสองรูทสาม ตอบเท่านี้
พี่ได้เก็งแนวข้อสอบที่ทุกโรงเรียนต้องออกไว้ในคอร์สติวสอบม สี่ ม ห้า เทอมหนึ่งเหมาะสำหรับน้องที่อ่านไม่ทันแต่อยากสอบผ่านและอยากจบในหนึ่งวัน ไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้เพราะพี่จะทวนเนื้อหาให้ก่อนและค่อยพาลุยโจทย์ ไม่ได้ตรงไหนสงสัยตรงไหนถามพี่ได้ทุกจุดสำหรับม ห้า ตรีโกณ แปด ชั่วโมง เมทริกซ์ สี่ ชั่วโมง เวกเตอร์ สี่ ชั่วโมงสำหรับม สี่ เซต ห้า ชั่วโมงตรรกศาสตร์ สี่ ชั่วโมงจำนวนจริง หก ชั่วโมง ราคาพิเศษ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครสนใจสมัครทักมาที่ math underscore daf มีตัว at sign ด้วยครับ พี่ชัวร์ว่าคอร์สนี้มันจะช่วยให้เราสอบผ่านแน่นอน